บางคนที่ยังไม่ทำความชั่ว อาจเป็นเพราะยังไม่มีโอกาสที่จะทำ เช่นนักโทษที่ถูกกักขังไว้ ไม่มีโอกาสไปเบียดเบียนใคร ย่อมไม่อาจบอกได้ว่า เขาเป็นผู้รักษาศีลเพราะศีลนั้นสำคัญที่เจตนาการจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ รักษาศีลจึงต้องเริ่มต้นที่ความตั้งใจงดเว้นจากความชั่ว นี่เองคือความหมายของคำว่าเวรมณี หรือวิรัติบุคคลใดก็ตาม จะได้ชื่อว่าเป็นผู้มีศีลรักษาศีลก็ต่อเมื่อมีวิรัติอย่างหนึ่งอย่างใดดังต่อไปนี้ หนึ่ง สมาทานวิรัติ สอง สัมปัตตวิรัติ สาม สมุจเฉทวิรัติ หนึ่ง สมาทานวิรัติคือความตั้งใจงดเว้นจากบาป เพราะได้สมาทานศีลไว้ แล้วหมายความว่าเราได้ตั้งใจไว้ก่อน ว่าจะรักษาศีล ครั้นไปพบเหตุการณ์ที่ชวนให้ล่วงละเมิดศีล ก็ไม่ยอมให้ศีลขาด สอง สัมปัตตวิรัติคือความตั้งใจงดเว้นจากบาป เมื่อเกิดเรื่องขึ้นเฉพาะหน้า แม้ว่าเดิมทีนั้นไม่ได้สมาทานศีลไว้ แต่เมื่อไปพบเหตุการณ์ที่ชวนให้ล่วงละเมิดศีล ก็คำนึงถึงชาติตระกูลการศึกษาหรือความดีต่างๆ เป็นต้นจึงทำให้เกิดความตั้งใจที่จะงดเว้นจากบาปเวรขึ้นในขณะนั้นนั่นเอง สาม สมุจเฉทวิรัติคือการงดเว้นจากบาปได้อย่างเด็ดขาด เป็นวิรัติของพระอริยเจ้า ซึ่งละกิเลสคือความโลภโกรธหลงได้แล้ว เมื่อใจท่านปราศจากกิเลสที่เป็นเหตุให้ทำความชั่วจึงไม่มีการผิดศีลอย่างแน่นอน